<laughs> สตาร์ทไม่ค่อยติด บิดก็วูบ เป็นที่อะไร มาดูกัน สวัสดีวัยรุ่นภูธร วันนี้ก็มีรถน้องเขาเอามาให้ดูอาการนะครับตอนเครื่องเย็น แล้ว สตาร์ทติดยาก นะตามอาการ แล้วก็บิดวูบๆแต่พอเครื่องร้อนไปแล้ว มันก็พอขี่ได้แต่ ท้ายไม่เดินฉะนั้นเรามา test แบบ ช่างบ้านๆดูก่อน ทีนี้เรามาดูแบบ <coughs> ภูธรแบบบ้านๆก่อนนะแบบที่ไม่มีเครื่องมือวัดสำหรับคนที่ยังไม่มีเครื่องมือวัดก็ เนี่ย150 ml อันนี้คือคาราบาวแดง แล้วก็เปิดสายออกมาปุ๊บแล้วเราก็ปิดเปิดสวิตช์5ครั้ง ดูว่ามันจะเต็มขวดไหมนะอันนี้แบบ บ้านๆนะอย่าดราม่ากันอีก <laughs> เอาเปิดนะ 1 2 3 4 5 5อยู่แค่นี้เลย เห็นไหม จริงๆ5มันเกือบเต็มแล้วนะถ้าดีๆอ่ะ6 7ต้องไป7ปิดเปิด7ครั้งอ่ะ แล้วถ้าอยากรู้ อันนี้สำหรับคนไม่มีเครื่องมือนะลองดูเบื้องต้นได้ แต่ นี่แล้วก็สังเกตวัดอีกนะครับว่า มันจะเป็น ใช่อย่างที่คิดไหม ถ้าคนมีเครื่องมือก็ไม่เป็นไรแบบง่ายๆเนาะ ขออนุญาต ปิดก่อน เปิด ดูเกเห็นไหมนะครับเปิดทวิต เปิดปุ๊บอ้าว เห็นไหม ไม่ขึ้นอ่ะ เรามาดูกันก่อนนะครับ นี่อ้าวไม่ขึ้นเลยอ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวลองสตาร์ทกันดูเนาะ ติดนะครับ เห็นไหม ขึ้นอยู่แค่นี้ แล้วเวลาเครื่องเย็นมันไม่พอกินอ่ะ พอเครื่องร้อนมันก็พอขี่ได้แต่จะเอาไปให้แรงให้ท้ายเดินมันเป็นไปได้ยากนะครับ เห็นไหมบิดก็วูบ เนี่ย มีอยู่บาร์เดียวอะ ขึ้นบาร์เดียว แล้ว อย่าหวังให้แรงให้ท้ายเดินเลยนะ แค่สตาร์ทติดก็ยังยากเลย แต่สำหรับคนที่ไม่มี เกตวัดนะ ก็สั่งซื้อสิ <laughs> แต่ถ้าไม่มีก็นั่นแหละขวดคาราบาวแดงลองดูเปิด 5 ครั้ง ไม่เต็มขวดแสดงว่ามันผิดปกติแล้ว แต่ถ้ามี ก็ดีนะครับหรือถ้าไม่มี ก็ ดูที่ตะกร้าหรือที่ลิงก์ที่คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้รู้สึกว่า300กว่าบาทตัวนี้ไม่แพง ใช้ตัวถูกๆแบบนี้ก็ได้นะ300กว่าบาทถือว่าคุ้มเราไม่ต้องไปไล่ให้ปวดหัวอยู่เหมือนคันนี้ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กแน่นอน ท้ายจึงจะกลับมาเดินได้ ไม่ใช่ว่าท้ายกลับมาเดินวันนี้นะคือท้ายกลับมาเร็วได้เหมือนเดิม แบบนี้ไม่พอกินอยู่แล้วช่วงท้ายแล้วอาจจะทำให้ลูกสูบ แตกได้นะครับฝั่งไอดีอ่ะเพราะมันไม่พอกินโอเคก็มาเอามาฝากเป็นทริคเล็กๆวันนี้ก็อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ